ก็บอกให้ไปไม่ไป
ไป
น่ะพี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งไปเดินอะไรกัน
เออเฮ้ยล็อกรถพ่อล็อกรถ
ล็อกแล้ว รถมาหนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกล้งมันก่อน
รู้สึกว่าที่นี่จะไม่ปลอดภัย
มันไม่ตกหรอก
ก็เกาะดีจะตาย
อ่ะเจอตัวเล็กละตัวเล็กนะจะตาย
อุ้ย
เห็นไหมมองเห็นไหม
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว อุ้ย
ก็ไม้
หน่อยนะ
บีบแต่พ่อถ้ามันขวางทาง
อะไรหรอก
ฮะ
หักครึ่งเดียวหักครึ่งเดียว ส่งได้เลยแล้วแต่คนจะบริจาคมั้ง
มองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
มองไม่ค่อยเห็นหรอก
มัวแต่คนส่องเยอะไง
มองเห็นว่าเจ๊
เอาพ่อถือหน่อย
มองไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้
ไม่ลองดูเออนี่เห็นอันเดียว
มองไม่เห็นเลยเลย
มองไม่เป็นนะที่เราอะ
นี่อันนี้เห็น
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาส่อง สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยว แถวบางแสนนะครับผมมาถ่ายรูปริมทะเล เจ๊หันมาหน่อยแล้วเรามาถ่ายรูปกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเสร็จ
นี่ลูกชายผมครับ ภูครับผม สวัสดีครับพี่ภู ครับผมพี่ภู ครับ ภูครับ ครับผม
ตัวเล็กๆ